ความสำเร็จ ไม่ได้มีกันทุกคน เพราะแต่ละคนต่างจิต ต่าง ใจ เป้าหมายบางครั้งดูแสนไกล เพราะมันอยู่ที่ใจของแต่ละคน เดินคนเดียวบางทีมันก็เหนื่อยเดินเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีจุดหมาย ถ้ามีเธอมาร่วมเดินข้างกายจับมือกันไปสร้างไปสู้ไป Rich Planet ดวงดาวดวงนี้เป็นที่ที่มีแต่ความสมหวัง เพียงพวกเรา มารวมพลัง มาร่วมสร้างร่วมคิดร่วม
สวัสดีครับ ผมชื่อเวชยันต์ศิลปบุตรนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Rich วันทูไนน์ ครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นประธานบริษัท Rich วันทูไนน์ ครับ วันนี้เป็นงานมอบรางวัลริชฎาธรครั้งที่ สาม ที่ สี่ ครับ ภายใต้คอนเซปต์งานรวมพลังนักธุรกิจไทยหัวใจสีน้ำเงินครับ เรามีนักธุรกิจจากทั่วประเทศ เดินทางมาเพื่อร่วมฉลองกับรางวัลริชฎาธรแล้วก็กิจกรรมมากมายครับ กิจกรรมแรกของเราก็คือการเดินพาเหรดเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงพลังของพวกเรา ชาว Rich วันทูไนน์ ที่มีหัวใจสีน้ำเงินครับ ว่าพวกเราแข็งแรงและแข็งแกร่งแค่ไหนครับ จากนั้นเราก็จะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลครับ รางวัลเราก็จะแบ่งเป็นสาขาแต่ละสาขานะครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์วันนี้จะมี รางวัลที่เป็นตำแหน่งเกียรติยศด้วยครับ ก็จะมีตำแหน่งชฎาเงิน ชฎาทอง ชฎาเพชรครับ แล้วก็พิเศษกับนักสร้างแรงบันดาลใจอันดับต้นๆของประเทศครับ โอป้าอีสานครับ ก็ ชื่อเสียงสร้างแรงบันดาลใจระดับนักธุรกิจ สิบ ล้านร้อยล้านมากมายครับ วันนี้รับรองว่าทุกคนที่มาได้พลังแน่นอนนะครับ ส่งท้ายด้วยบันเทิงครับ วันนี้พบกับนักร้องขวัญใจยุค เก้าสิบ พลพลครับ ก็วันนี้จะมาจัดมินิคอนเสิร์ตที่งานมอบรางวัลริชฎาธรครั้งที่สาม
ไม่ได้มีกัน
ครั้งที่สี่ ครับ
ทุกคน เพราะแต่ละคนต่างจิต ต่าง ใจ เป้าหมายบางครั้งดูแสนไกล เพราะมันอยู่ที่ใจของแต่ละคน เดินคนเดียวบางทีมันก็เหนื่อยเดินเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีจุดหมาย ถ้ามีเธอมาร่วมเดินข้างกายจับมือกันไปสร้างไปสู้ไป Rich Planet ดวงดาวดวงนี้ ที่ที่มีแต่ความสมหวัง เพียงพวกเรา มารวมพลัง มาร่วมสร้างร่วมคิดร่วมมือ Rich Planet ดวงดาวดวงนี้ จะสร้างสิ่งที่เป็นจริงดังฝัน คือความสำเร็จที่ขอยืนยัน มาร่วมมือสร้างมันให้เป็นจริง Rich Planet ดวงดาวดวงนี้ เป็นที่ที่มีแต่ความสมหวัง เพียงพวกเรา มารวมพลัง มาร่วมสร้างร่วมคิดร่วมมือ Rich Planet ดวงดาวดวงนี้ จะสร้างสิ่งที่เป็นจริงดังฝัน คือความสำเร็จที่ขอยืนยัน มาร่วมมือสร้างมันให้เป็นจริง ร่วมมือร่วมใจร่วมสร้าง มาร่วมเดินสู่ทางแห่งความร่ำรวยเป้าหมายบางครั้งดูแสนไกล เพราะมันอยู่ที่ใจของแต่ละคน เดินคนเดียวบางทีมันก็เหนื่อยเดินเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีจุดหมาย ถ้ามีเธอมาร่วมเดินข้างกาย จับมือกันไปสร้างไปสู้ไป Rich Planet ดวงดาวดวงนี้ เป็นที่ที่มีแต่ความสมหวัง เพียงพวกเรา มารวมพลัง มาร่วมสร้างร่วมคิดร่วมมือ Rich Planet ดวงดาวดวงนี้ จะสร้างสิ่งที่เป็นจริงดังฝัน คือความสำเร็จที่ขอยืนยัน มาร่วมมือสร้างมันให้เป็นจริง Rich Planet.